คนที่สนใจธรรมะหรือว่านักปฏิบัติธรรม หลายคนนะเมื่อได้ทำไปสักระยะหนึ่ง ก็มีคำถามว่าทำยังไงนะจึงจะได้ผลเร็ว ทำยังไงถึงจะหมดทุกข์ไวๆ นี่เป็นคำถามที่อยู่ในใจของหลายคน ยิ่งถ้าเกิดรู้ว่ามีทางลัดก็ยิ่งอยากจะรู้ว่าทางนั้นคือทางอะไร ที่จริงเนี่ยการภาวนาเนี่ยมันก็เป็นทางลัดอยู่แล้วนะ เป็นวิธีการปฏิบัติที่ให้ผลเร็วให้ผลไว เมื่อเทียบกับการปฏิบัติอย่างอื่น เช่นการให้ทานหรือว่าการรักษาศีล การให้ทาน บางคนก็ขยันให้ทานนะ แต่ว่าผลหรืออานิสงส์เนี่ยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจเนี่ย มันน้อยกว่าให้ผลช้ากว่าการภาวนา อย่างในพระไตรปิฎกเนี่ยมีข้อความหนึ่งเนี่ยท่านพูดไว้ชัดเลย การเจริญเมตตาจิตชั่วสูดดมกลิ่นหอม มีผลมากกว่าการสมาทานสิกขาบทหรือการถือศีล รักษาศีล มากกว่าความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ก็มากกว่าแม้กระทั่งการถวายทานแก่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน โอ้การถวายทานแก่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนี่ก็ถือว่ามีอานิสงส์มากนะ แต่ท่านก็ว่าเนี่ยสู้เจริญเมตตาจิตชั่วสูดดมกลิ่นหอมไม่ได้ ในที่นั้นก็บอกเนี่ยการเจริญอนิจจสัญญาเนี่ยชั่วละนิ้วมือเดียวเนี่ย มีผลมากกว่าการถวายทานแก่พระอรหันต์ถึงร้อยรูป มากกว่าการถวายทานแก่พระพุทธเจ้า หรือมากกว่าการถวายทานแก่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานด้วยซ้ำ ผลมากกว่าเนี่ยนะก็คงจะหมายถึงผลในการขัดเกลาจิตใจนะ เวลาเราพูดถึงอานิสงส์ของการถวายทานหรือการทำบุญเนี่ยนะ เราก็จะนึกถึงผลที่อำนวยให้เกิดอายุวรรณะสุขะพละหรือว่าลาภยศสุขสรรเสริญ แต่ว่าเรามักจะมองข้ามผลต่อจิตใจนะโดยเฉพาะการขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสแทนที่จะได้ลาภได้ยศได้สุขได้สรรเสริญก็กลายเป็นการลดการละ การเจริญภาวนาเนี่ยเช่นการเจริญเมตตาจิตเนี่ย มันให้ผลมากตรงที่มันช่วยลดช่วยละความโกรธความเกลียดที่เป็นเรื่องสร้างความเศร้าหมองให้กับจิต ที่ว่าการภาวนาเนี่ยให้ผลมากกว่าก็ตรงนี้แหละ มากกว่าการให้ทานก็ตรงที่มันช่วยลดช่วยละ เจริญเมตตาจิตก็ช่วยลดช่วยละความโกรธ ช่วยชำระจิตใจให้หายหม่นหมอง ยิ่งการเจริญอนิจจสัญญาเนี่ยหรือการพิจารณาเห็นถึงความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆไม่ว่ารูปธรรมนามธรรมไม่ว่าอยู่นอกตัวหรือว่าอยู่ในตัวเราเนี่ย ถ้าเจริญอนิจจสัญญาจริงๆเนี่ยมันก็จะช่วยลดช่วยละนะ ละความยึดติดถือมั่นในสิ่งต่างๆซึ่งอันนี้มันก็ช่วยลดช่วยละกิเลสด้วย อานิสงส์ของการเจริญเมตตาจิตก็ดีของการเจริญอนิจจสัญญาก็ดีเนี่ย ไอ้ที่มันมากกว่าการถวายทานแม้กระทั่งกับสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเนี่ย ก็เพราะตรงนี้แหละ คนจำนวนไม่น้อยพอถวายทานพระสงฆ์โดยเฉพาะพระอรหันต์ บางทีจิตมันเกิดความคิดจะได้จะเอานะ อยากได้โชคอยากได้ลาภหรือหวังจะได้โชคได้ลาภหรือลาภยศสุขสรรเสริญ หวังอายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ตรงนี้มันก็ผลต่อจิตใจมันจึงเทียบไม่ได้นะกับการภาวนาไม่ว่าจะเป็นการเจริญเมตตาจิตหรือว่าการเจริญอนิจจสัญญา รวมทั้งการเจริญสติปัฏฐานด้วย วันนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องการผลไวๆต้องการทางลัดสู่การพ้นทุกข์เนี่ยนะ มันก็ไม่มีอะไรดีกว่าการมาทำกรรมฐานการมาเจริญภาวนา และไม่มีการเจริญภาวนาอันใดนะที่จะให้ผลในการลดการละกิเลสได้ดีเท่าการเจริญสติปัฏฐาน ภาวนานี่มันก็มีหลายวิธีหลายแบบ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายต่างกันนะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะ การเจริญสติปัฏฐานเนี่ย มันเป็นทางสายตรงเนี่ยสู่การพ้นทุกข์เลยทีเดียว ท่านใช้คำว่าเอกยาโนมัคโคนะ บางท่านก็แปลว่าทางสายเอกแต่ความหมายนั่นคือทางสายตรงนะ ตรงสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อมันเป็นทางสายตรงเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นทางลัด ที่เหลือก็เป็นทางอ้อมนะ หลายคนก็ขอทำบุญให้ทานดีกว่า บางคนก็เนี่ยขยันนะในการถวายทาน บางคนก็ขยันสวดมนต์นะ อันนี้มันก็ช่วยลดช่วยละได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นทางอ้อม แต่ว่ามันอาจจะง่ายสำหรับคนจำนวนมาก จะเห็นเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการทำบุญให้ทาน อย่างมากก็สมาทานศีล ที่มากนะคือสวดมนต์นะ บางลัทธิบางนิกายนี่ท่านให้ท่านให้สวดมนต์นี่เป็นแสนแสนเป็นล้านจบเลยเพราะว่ามันง่าย แต่ว่าง่ายไม่ได้แปลว่าให้ผลเร็ว ที่จริงมันกลับเป็นทางอ้อมซะอีกนะ งั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้ได้ผลไวเนี่ยนะ มันก็ต้องเจริญสติ เจริญสติปัฏฐาน ว่าเป็นทางสายตรง จะเรียกเป็นทางลัดก็ได้ แต่หลายคนเนี่ยพอเจริญสติไม่รู้เลยนะว่ามันนี่คือทางสายตรงคือทางลัด เพราะฉะนั้นพอมาเจริญสติก็ยังถามอีกนะว่าทำไงถึงถึงจะจิตจะสงบได้ไวๆทำยังไงนะจึงจะมีสติได้เร็วๆนะยังมีทางลัดอีกไหมนะ ทั้งๆที่เจริญสติเนี่ยมันก็เป็นทางลัดอยู่แล้วแต่หลายคนก็ยังไม่พอใจก็ยังอยากจะได้ทางลัดอยากจะได้วิธีการที่มันได้ผลไวๆเร็วๆอันนี้มันเป็นปัญหาของนักปฏิบัติแล้วนะ ที่จริงมันก็เป็นสิ่งที่เป็นค่านิยมนะของคนในยุคนี้เลยทีเดียว ชอบอะไรที่เร็วๆไวๆนะ งั้นการปล่อยวางความอยากให้เกิดผลไวๆเห็นผลเร็วๆก็ดีความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องก็ดี รวมทั้งการจับหลักได้ ที่มันจะช่วยทำให้เกิดผลได้เร็ว